สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยค่ะ อยู่ใน map escape the aquarium Obby ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องนัทพาน้องนัทมาเที่ยวอควาเรียมนะคะ
ใช่นะเป็นคน
แต่ว่าเราต้องซื้อตั๋วก่อน คุณพนักงานคะขอซื้อตั๋วได้ไหมคะ
สองใบครับ
อ๋อ พอดีมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราต้องหนีออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า อืม พวกสัตว์น้ำที่อยู่ในนี้มันพังออกมาครับ ทางนี้อันนั้นทางนี้เหรอ นัดมาแล้ว
ไปได้สองทาง
ไป
อ้า
ไม่นะ ทำไมมันถึงมีหูนัด ดูแล ตู้ ตู้อควาเรียมแตก ว้าว เขาบอกว่าตรงนี้เจ้าปลาหมึก เจาะรูทำให้น้ำไหลออกมา วิน้ำ น้ำนี้เป็นพิษด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย นัด ตรงนี้ดูดิ แมงกะพรุน ปลาดอลลี่ หรือนีโม่อะ นีโม่หรือดอลลี่อะ นี่
นีโม่
อ๋อ นีโม่ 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 ขอโทษ ขอโทษ
ใช่ดอลลี่เหรอเป็นดอลลี่ได้ไง
ดอลลี่ตัวสีเหลืองฟ้า
ใช่
อุ๊ย อันนี้ ฉลาม อันนี้ก็นีโม่สีเหลือง แมงกะพรุน แล้วก็ไปอีกรอบ อุ๊ย มีน้ำหมึกเลอะเทะ โหนัด อันนี้เหมือนแบบต่อมน้ำหมึกอะ
อืม ตายต่อหน้าต่อตานะ
ตึ๊บ แล้วก็มีหนวดปลาหมึกเยอะขึ้นมาด้วย เหมือนเราแบบมันจะเตรียมฆ่าเราแน่เลย
นักว่า
ฆ่าไปกินในน้ำ เร็วนัดเร็ว
รอด้วยนะกลัวโดนกิน
นัดเร็วๆไป
ต่อเลย
เซฟก่อน ฟึบ ฟึบ
อันนี้เรา
โอ๊ะ
อันนี้เราไม่ได้ปลูกเล่นมาก่อนนะ
น้ำหมึกลื่นมากเลยอะทุกคน
อ้าวทำไมมันเป็นทางตันเหรอเนี่ยพี่เอิร์ธรีบมาเร็วมาหาทางออกช่วยกัน
ได้ ทางนี้ไงนะ ท่อระบายอากาศเขาบอก
เอาเหรอ
เขาบอกให้ไปทางนี้แต่พี่จะมาทางเนี้ย แล้วไงอะ นัดตามพี่มา พี่คิดว่าทางนี้ เขาบอกให้ไปทางนี้ เชื่อไม่ได้ ทางนี้ดีกว่า นี่ไงออกมาแล้ว เห็นไหม ชึบ
ถ้าเป็นนั้นต้องคิดเหมือนพี่เอิร์ธเหรอ
เราควรว่ายน้ำนะ เขาบอกจำเป็นต้องว่ายน้ำ ไป อุ๊ย เดี๋ยว ที่นี่ไม่ได้ อ๋อ นั่นไง นั่นน่ะ นัดกดปุ่มแดง กดปุ่มแดง ปุ่มแดงน่าจะเปิด เฮ้ย พี่มืด นัดประตูบังเปิดแล้ว เปิดแล้ว ไปเร็ว ชึบ
เฮ้ยพี่เอิร์ธน่าใช้ตัวน่าใช้ท่าว่ายน้ำอย่างเท่เลย
กา มาถึงแล้ว นัด ไปทางไหน ทางไหน
เอ้า
ทางไหน
เอื้อตรงกลางไม่ได้
ซ้ายแล้วกัน โอเค ซ้ายถูกต้อง ซ้ายซ้ายกลางไหมซ้ายกลาง
ลองดูลองดู
เฮ้ยถูก วันนี้ดวงดี
มันพิเศษซะด้วย
เย่ ตึก โหเจ้าปลาหมึก เฮ้ยเพื่อนเราโดนปลาหมึกกินเดี๋ยวพี่จะไปช่วยเพื่อน อ่าพี่โดนกินด้วยนะพี่โดนกิน
น่าอยู่ต้องไกลเชื้อไม่หรอ
แล้วมาเร็วมาพี่อยู่ในปากเจ้าปลาหมึกที่มีฟันแหลม
ตอนนี้นะติดอยู่ตรงไอ้หนวดปลาหมึก
แต่ความจริงในความจริงทฤษฎีความจริงปลาหมึกไม่มีฟันนะคะทุกคน เร็วนะช่วยด้วยเข้ามาเร็วนะ นัดเข้ามาด่วนๆเลย
อ่าโดนกินเข้าไป
ด่วนๆเลยนัดด่วนๆไปแล้ว
กินลองกินเข้าไปเช่นกัน
เราต้องไปทางนี้แหละนัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยลิ้นปลาหมึกสไลด์ลื่นอะไม่ใช่คอสิ เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย มีอะไรขึ้นมาบังหน้าพี่เนี่ย นัดช่วยด้วยอะไรขึ้นมาบังหน้าพี่
อืม
อ๋อพี่รู้แล้วกดปิดตรงนี้ไป อุ้ยนัด เดี๋ยวปลาหมึกทำไมมีเส้นเลือดขยับได้
เรานั่นก่อนสิพี่จะเจ็บสุดนั่นอีก
มันไม่ใช่ทฤษฎีความเป็นจริงเลยนะทุกคนแต่ช่างเถอะเร็วนัด
จะ
โดนจับด้วยหลอดเลือดของปลาหมึกเร็ว นัดใจเย็นๆนัดต้องเดินแล้วนัดต้องหยุดไม่ใช่นัดทำอย่างนั้นนะ
เฮ้ย นะหยุดแล้วแต่มันหยุดอยู่ตรงหน้าเส้นเลือดเลย
นะเร็ว
ผ่านกำลังวาดเลย
เดินหยุดนั่นแหละมาแล้ว
เฮ้ยปานิโมตาย
ตายได้ไงอุ้ยเราต้องเหยียบปอกหอย แบบแรกเห็นเป็นขนมใส่ไหม พี่จะรอนะอยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนนะ ขออนุญาตนะทุกคนไปก่อนนะนะเหยียบแมงกะพรุนแมงกะพรุนสองตัวสามสี่
รอนะด้วยสิ
ห้า หกตัวพี่รออยู่นะ
ไปก่อนนะเส
ปลาหมึกมีปลาหมึกมีก้างด้วยทุกคน ก้างเหมือนก้างปลา ก้างเหมือนก้างปลาเลยทุกคนเร็วๆนัดมาเร็ว
มาแล้ว
ไป ต่อเลยนะ
ฮะ ปลาหมึกมีก้างปลาด้วยเหรอ
ไม่มี ความจริงไม่มีขึ้นเร็ว
อยู่
ขึ้นขึ้นขึ้น เข้าตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่พี่คิดใช่ไหมนัด
ใช่มันคือ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
โอ๊ะ ตายเหมือนกันเลย
ไส้กรอกไปตามเกมทั่วไปเพราะว่าไส้กรอกมันจะชอบ
เวลาเข้ามาในลำไส้ เดี๋ยวทำไมพี่เซฟแล้วนะแต่ทำไมพี่มาเกิดตรงนี้ ช่างเถอะไม่เป็นไร
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เกิดตรงเส้นเลือด ก่อนเส้นเลือดอีกอะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน พี่จะรีบไปนะนัดรอก่อน
อืมได้
พี่จะรีบไป อึ๊บ
นี่
สอง
ผ่านเฉย
สาม สี่ ห้า
เอ๊ะ
นัดรอก่อนนะ
ไอ้พี่เออน่ะอยู่ตรงปลาหมึก
รอก่อนส
ประตูเปิดไม่เปิดอ่ะ
ิ รอพี่ก่อนนะ กำลังไป กำลังขึ้นก้างปลา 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 เข้า เข้าตรงนี้แล้ว
ระวัง
ไส้กรอก
ไส้กรอกระวังไส้กรอกด้วย ได้ออกมาจากปลาหมึกแล้วไม่รู้ออกทางไหนมัน
อุ๊ย อ่า น่าจะเป็นน้อง
น้อง
ประตูนะคะ ประตูนะคะ
ประตู
อ่ะ มาแล้วค่ะ
รอด้วย
นี่ อุ๊ยนะ น้ำ ระวังนะลื่นนะ
อืมได้
ถึงแล้ว พี่ชอบสีฟ้า อ่ะ ชอบสีอะไร
ฟ้าเช่นกันแต่เราชอบสีเหลือง
งั้นพี่ไปนะ
เอาเหลืองถูก
<laughs> โอเค
แต่ตก
อ่า พี่ว่าสีแดง ชมพูชมพูอันนี้แน่เลย ถูกแหละ ไปแล้วนะ
เอาทำไมถูกอ่ะเดาเอาเหรอ
Move to down โอ๊ะ น้ำด้านหน้าลื่นมากเลยนะ
เหรอ
ระวังนะ
อืม
โอ๊ย ลื่นลื่นลื่น น้ำลื่นนะ ระวัง
อืม น้ำลื่นแล้วหัวฟาด
ไป
ไป
ต่อเลย เฮ้ย เราออกมาแล้วเหรอ
ใช่น่าจะใช่แหละ
เย้ นี่น่าจะเป็นที่ เออ
เออ ไม่เหมือนเกมอื่นๆเลย
เกมอื่นมันเย็บได้นะ
ใช่ ช่าง
เออ
ไปเลยกันดีกว่า
นัดเราก่อน
ได้ ยังก็อยู่ทางออกแล้วเนาะมาเก็บรางวัล
โอ้โห ทุกคนเราออกมาได้แล้ว พี่นี่ซวยตลอดเลย จะพานัทมาเที่ยวทุกที ก็เป็นอย่างนี้ทุกที
บาบาพี่เอิญมานี่เร็ว ตามน้ามาหน่อยไปดูในแมปกันดีกว่า
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย